สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำเทคนิคการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ วันนี้ผม จี จี Newii จะมาแนะนำหนึ่งตัวละครฝั่งบุก สายทำลายอุปกรณ์ฝั่งรับอย่าง Thatcher Thatcher เป็นตัวละครที่มีความเร็ว สอง เกราะ สอง ถูกจัดระดับการเล่นที่ค่อนข้างง่าย โดยปืนหลักอย่าง เอ อาร์ สามสิบสาม ปืนที่มีจุดเด่นในเรื่องของความสมดุล ที่มีอัตราการลั่นกระสุนที่ยอดเยี่ยม แถมยังยิงได้ไม่ยากอีกด้วยเป็นกระบอกที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในหมู่ผู้เล่นมาก มาคู่กับปืน แอล แปดห้า เอ สอง ปืนหลักอีกกระบอกที่มีความนิยมไม่ต่างกัน มีจุดเด่นในเรื่องของความแรงที่มากกว่ากระบอกแรก และมีกระสุนที่มากกว่า แต่จะมีอัตราการลั่นกระสุนที่น้อยกว่ากระบอกแรก ถือว่าเป็นตัวละครที่มีปืนหลักสามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบมากๆ Thatcher นั้นถูกวางในตำแหน่งแนวหลัง คอยทำลายอุปกรณ์ฝั่งตรงข้าม โดยระเบิด อี เอ็ม พี ระเบิดที่สามารถหยุดหรือทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของฝั่งป้องกันได้เป็นอย่างดี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบุกได้อย่างยอดเยี่ยม เคลียร์ทางหรือเปิดทางให้แนวหน้าคอยบุกทะลวง เพิ่มอัตราการชนะของฝั่งบุกขึ้นได้มากเลยทีเดียว แต่ตัวละครที่ดูเหมือนจะเล่นง่ายๆนี้ ก็ยังมีเทคนิคที่สามารถนำมาเล่นและปรับใช้ได้อย่างมากมาย ฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าตัวละครอย่าง Thatcher นั้นจะมีวิธีการเล่นอย่างไรบ้าง ไปชมกันครับ อุปกรณ์หลักของ Thatcher อย่างระเบิด อี เอ็ม พี นั้น เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ค่อนข้างง่าย เพียงแค่การปาไปข้างหน้า หรือปาไปที่ตามจุดที่ต้องการ ก็สามารถใช้งานได้แล้ว แต่ในบางครั้งการมีอุปกรณ์อย่าง เอ ดี เอส หรือ Magnet ก็ทำให้การปา อี เอ็ม พี นั้นทำได้ยาก แต่ด้วยระยะการทำงานของระเบิด อี เอ็ม พี ในบางครั้ง คุณไม่จำเป็นต้องปาเข้าไปในพื้นที่แนวป้องกันก็ได้ โดยคุณสามารถปาอยู่ตามขอบหน้าต่าง หรือขอบประตูด้านนอกได้ เพื่อให้ตัวระเบิดนั้นทำงานอยู่ด้านนอก เพื่อพังอุปกรณ์ด้านในนั่นเอง และนอกจากการปาอยู่ตามขอบหน้าต่างหรือประตูแล้ว คุณยังสามารถปาอยู่บนหลังคาในจุดที่ไม่ใกล้กับหน้าต่าง เพื่อทำลายอุปกรณ์ในชั้นใต้หลังคา โดยอาจจะเช็คตามจุดต่างๆ ตามการเล่นโดรน หรือคอยให้เพื่อนบอกจุดให้ก็ได้ และนอกจากการปาเพื่อทำลายอุปกรณ์ต่างๆของฝั่งรับแล้ว การปา อี เอ็ม พี ใส่ผู้เล่นฝั่งรับนั้น จะช่วยให้กล้องสโคปของฝั่งรับหยุดทำงาน และลดประสิทธิภาพในการยิงของฝั่งรับ และแน่นอนในช่วงเวลานั้น หากคุณยิงได้แม่นกว่า ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเอาชนะสูงขึ้นกว่าการยิงแบบทั่วๆไปนั่นเอง นอกจากการใช้ระเบิด อี เอ็ม พี ในการบุกทะลวงแล้ว การเล่นเป็นตัวแนวหลังของ Thatcher ก็ยังมีอุปกรณ์เสริมหลายชนิดที่ช่วยในการบุกได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น Breach Charge ช่วยเปิดในบางมุม หรือการวาง Claymore ช่วยป้องกันการตลบหลังของฝั่งป้องกัน เรียกได้ว่าครบเครื่องในเรื่องของการอยู่แนวหลังจริงๆ ข้อควรระวัง แม้ว่าตัวละคร Thatcher นั้นจะสามารถช่วยเหลือทีม และเติมเต็มการบุกได้อย่างดีเยี่ยมแล้ว แต่หากเพื่อนร่วมทีมของคุณไม่เหลือแล้ว Thatcher ก็ยังคงเป็นตัวละครที่มีแค่ปืนกับใจล้วนๆ ฉะนั้นแล้วการฝึกฝนจำเป็นต้องเพิ่มในส่วนของการยิงเข้าไปเป็นอย่างมาก เพราะหากคุณยิงได้ไม่ดีพอ Thatcher ของคุณอาจทำได้แค่ช่วยเปิดทางให้กับเพื่อน แต่ไม่สามารถบุกได้ด้วยตัวคนเดียว โดยรวมแล้ว Thatcher เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆในฝั่งบุก เพราะในช่วงหลังๆนี้ฝั่งรับเองค่อนข้างมีอุปกรณ์ให้เลือกใช้เพื่อตั้งรับมากมายเต็มไปหมด การมี Thatcher จะช่วยให้คุณสามารถใช้ได้อย่างครอบคลุม และทั่วถึงในจุดต่างๆ ทำให้ Thatcher มักจะถูกแบนเป็นตัวแรกในการแข่งขันเสมอ แต่ในการเล่นแบบ rank mode ทั่วไป ยังไม่ค่อยมีการแบนตัวนี้มากนัก ฉะนั้นแล้วสายไต่ rank ควรมี Thatcher อย่างน้อยหนึ่งคนในทีม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบุกให้ยอดเยี่ยมนั่นเอง หวังว่าจะชอบวิดีโอฝึกสอนตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอของโอเปอเรเตอร์ใหม่ได้ทุกวันพุธ หากคุณอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Channel Ubisoft Thailand สามารถส่งลิงก์ gameplay ของคุณมาได้ที่ ubisoftth at gmail dot com ผมจะนำ gameplay ของคุณมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ